ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำแพจากขวดพลาสติกกันนะครับก็คือขวดพลาสติกที่เราใช้เนี่ยเป็นขวดใหญ่ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร
Africa into the different uh, countries. First, we'd like to play a number that we picked that we stole in Brazil. Brazil.
ประเด็นในการทำแพวันนี้เพื่อที่จะใช้กับผู้ที่ประสบภัยที่ หาซื้อเรือไม่ได้ในสภาวะที่น้ำท่วมครึ่งประเทศอย่างนี้นะครับ ขอให้ลองดูรูปแบบแล้วนำไปใช้กัน น่าจะประยุกต์ใช้กันได้กับบ้านหลายๆคนนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสามขวดมารวมกันในทรงนี้ครับ เพื่อที่ว่า ยึดด้วยยึดด้วยสกอตเทปให้ขวดไม่ปลิ้นหลุดออกจากกัน เวลาอยู่ในน้ำเนี่ยถ้ามันมีแรงกดทับแล้วเนี่ยแล้วเรามัดรวมหลายๆสิบขวดเข้าด้วยกันเนี่ยขวดตรงกลางเนี่ยครับมันอาจจะสามารถเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเราจะมัดทีละสามขวดก่อนแล้วค่อยมัดรวมกันทั้งหมดอีกทีนึง สาเหตุที่ใช้ไม้ลวกครับคือมันเราหาได้ง่ายมันก็ถูกค่อนข้างราคาถูกมาก ก็เลยใช้ไม้ลวกมันเบาด้วยครับ แล้วก็โดยลักษณะไม้ของเขาเป็นไม้ที่ลอยน้ำอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะไม่ใช้ไม้ลวกเนี่ยเราจะใช้เป็นโครงชนิดอื่นจะใช้เป็นไม้อัดแผ่นหรืออะไรยังไงก็ก็ได้ครับลองดูวัสดุที่ ต้องคำนึงว่ามันจะเบาหาเอาในบ้านก็ได้อาจจะเอาไม้ถูพื้นด้ามไม้ถูพื้นมาต่อกันแทนก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังพยายามมัดโครงเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันซึ่งจะมีแนวยาวเนี่ยสามแนว สามสามท่อน แนวยาวสามท่อน ให้แนวยาวเนี่ยกด กดไปที่ตัวขวด ส่วน ด้านขวางเนี่ยก็คือจะยึดไว้ด้วยกันเนี่ยอีกสี่ท่อน เอ่อตรงนี้นะครับเราจะมัดด้วยลวด อย่างเงี้ยนะครับตาม จุด ที่เชื่อมต่อของไม้ ระหว่างแนวขวางกับแนวยาว ก็คือซึ่งจะมีโครงแบบนี้เนี่ยสองชุด ชุดหนึ่งเนี่ยก็คือจะประกบด้านบนด้านบนของตัวขวด ตัวแพรขวดอีกชุดหนึ่งจะประกบด้านล่างส่วนได้โครงบนกับโครงล่างเสร็จปั๊บที่มันแข็งแรงด้วยลวดเนี่ยเราจะยึดกันแล้วบีบมันด้วยด้วยเชือก อีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะครับขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะประกอบโครงที่ได้จากด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยที่เสร็จแล้วเนี่ยเข้ากับ ขวดที่อยู่ตรงกลาง ขวดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือมัดรวมกันหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เหลือแค่ขั้นตอนที่ว่าประกอบโครงเข้าก็คือเราจะยึดด้วยเชือกด้วยเชือกฟางเราจะร้อยเข้าไปตามร่อง ร่องระหว่างขวดเพื่อให้ขวดทั้งหมดเนี่ยเข้ากับไม้โครงทั้งข้างบนข้างล่าง ถ้าหมดตรงนี้ก็คงเรียบร้อยดีแล้ว ก็และนี่ก็คือแพที่สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต่อกันโดยทีมอาสาที่มาร่วมเวิร์กช็อปกันในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับใช้เดินทางให้เด็กๆนั่งอะไรเงี้ยครับใช้ในกระแสน้ำที่ไม่แรงมากนะครับกำลังดีนะครับให้ยังไงก็ฝากลอง เอาไปดูครับ ลองทำดูลองต่อกันดู มันเป็นประโยชน์กับเราแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินไปหาซื้อเรือหรืออะไรมากมายในช่วงภาวะที่ราคาเรือขึ้นตามน้ำนะครับ